สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ จะมาสอนวิธีการทำ damage แบบ สุ่มตามเปอร์เซ็นต์ของ เรานะครับ ตามที่เรากำหนดไว้ เช่น 5%มีโอกาสติดพิษ ส่วนอีก 95%ไม่ติดพิษแบบนี้ครับ ขั้นแรกให้เราค้นหา ไปที่ฟังก์ชัน ของเรานะครับ ฟังก์ชัน ทำ damage ครับ แล้วแต่สคริปต์นะครับว่า สคริปต์ไหนเอาไว้ที่ไหน ส่วนผมอยู่ในสคริปต์หลักก็ชื่อ ฟังก์ชัน on player give damage นะครับ แล้วก็มาที่ ระบบ damage ของเรานะครับ เช่นผมจะทำดาบสายฟ้านะครับ ที่มีเปอร์เซ็นต์ ติดพิษคือ 5% อย่างนี้ครับ ก็เขียนนะครับ new แล้วก็ชื่อตัวแปรนะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ ส่วนผมจะตั้งชื่อว่า r นะครับ เพราะว่า สั้นแล้วก็ง่ายนะครับ r เท่ากับ random นะครับ นี่ก็คือเลข ที่จะทำการสุ่มนะครับ สูงสุดนะครับ ตั้งเป็น 100 นะครับ ก็คือ สุ่ม 1 ถึง 100% ครับ 0 ถึง 100 นะครับ แล้วก็สวิตช์นะครับ สวิตช์ชื่อตัวแปรของเราครับ ของผมก็คือ r นะครับ ก็ เคส 0 จุดจุด 95 นี่ ความหมายของมันก็คือ ถ้าสุ่มเลข 0 ถึง 100 เนี่ย ได้ 0 ถึง 95 เนี่ยจะเข้า ฟังก์ชันนี้นะครับ เข้าเงื่อนไขนี้ ก็อีกเคสหนึ่งก็คือ เคส 0 96 ถึง 100 นะครับ 96 นี่ก็คือเอา 95 บวก 1 ครับ เอาเลขตรงนี้บวกไป 1 ก็จะเป็น 5% ครับรวมแล้ว แล้วก็เราก็ใส่ damage นะครับ เช่นผม จะเอาแค่นี้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างจะเอาแค่ที่ทำ damage นะครับ ก็ตรงนี้เป็นสัก 100 ไปเนี่ยครับ เอาสัก 10 ก็ได้ อันนี้เป็น 100 ก็คือเมื่อเรากดตีผู้เล่นอื่นปุ๊บ มันจะทำการสุ่มเลขนะครับ สุ่ม 0 ถึง 100 นะครับ ถ้าเลขอยู่ระหว่าง 0 ถึง 95 นะครับ เลือดของคนนั้นก็จะโดน damage แค่ 10 นะครับ ถ้ามันสุ่มแล้วเลขมันเกินตั้งแต่ 96 ขึ้นไปถึง 100 นะครับ เราก็จะต่อยผู้เล่นคนนั้น damage 100 เลยครับ นี่ก็ไปตั้งเอาเองนะครับ ว่าจะเอาเท่าไหร่